สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าทุเรียนนะครับ หมอนทองของแท้ต้องจันทบุรีนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดนะครับ ในตลาดไทยครับผมนะครับ ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทนะครับ บนเนื้อที่ ห้าหมื่น ตารางเมตรนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ได้รับการยืนยันจาก คุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์เจ้าของตลาดไทนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยเอโกเอ็กเซนนะครับนี่ครับ เป็นตลาดค้าผลไม้ฤดูกาลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นตลาดกลางค้าทุเรียนนะครับ ส่งออกต่างประเทศ ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าทุเรียนหมอนทองของแท้นะครับ ต้องจันทบุรีระยองเท่านั้นนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ สำหรับคอนเทนต์นี้ก็เป็นตลาดค้าทุเรียนนะครับ หน้านี้ก็เป็นหน้าทุเรียนนะครับ เดือนสี่เดือนห้า เดือนเมษาเดือนพฤษภานะครับ เป็นหน้าทุเรียนออกเต็มที่นะครับ ทุเรียนหมอนทองของแท้ต้องจันทบุรีนะครับ นี่ร้านหลิวเซียนหลิวเหลียนนะครับจำหน่ายทุเรียนคุณภาพในฤดูกาลและนอกฤดูกาล เจ๊หมวยจันทบุรีครับผมนี่ครับของแท้นะครับนี่ครับ มาจากจันทบุรีเองเลยนะครับนะครับเจ๊หมวยจันทบุรีนะ เน้นส่งออกต่างประเทศนะครับ ประเทศจีนมีเท่าไหร่รับหมดนะครับ สุดยอดมาก บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับนี่ครับ มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับ เดินมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ส่วนมากจะซื้อไปขายนะครับ กระจาย ไปตามต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้หรือว่าจะเป็นทาง ภาคกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐม หรือว่าจะเป็นทางสระบุรีนครนายกนะครับ หรือว่าจะเป็นทาง ภาคเหนือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอุตรดิตถ์พิษณุโลกนครสวรรค์นะครับ เชียงใหม่เชียงราย ก็มารับทุเรียนจากที่นี่นะส่งส่งไปขายที่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลางภาคอีสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบลอุดรขอนแก่นนะครับ ก็ต้องมารับทุเรียนที่นี่ครับนี่ร้านเฮียสันตินะครับ จำหน่ายทุเรียนหมอนทองของแท้นะครับนี่ ต้องจันทบุรีเยอะแยะมากมายนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะร้านน้องพิมพ์มันน้องพิมพ์เจครับผม มากันเป็นลำรถเลยนะครับลำรถหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าห้าหกตันนะครับนี่ครับ จำหน่ายทุเรียนหมอนทองของ หมอนทองของแท้นะครับขออนุญาตนะครับนะครับ สุดยอดมากครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับที่ร้านเจ๊เพนนะครับจำหน่ายทุเรียนคุณภาพนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใด ต้องการทุเรียนนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อส่งไปต่างจังหวัดนะครับไปขายตามต่างจังหวัดก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไท ตลาดค้าทุเรียนนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ จำหน่ายทุเรียนหมอนทองของแท้นะครับต้องจันทบุรีระยองเท่านั้นนะครับ มากันเป็นลำรถลำรถเลยครับมีมากมายนะครับเป็นร้อยๆคันนะครับ ทางท้ายรถก็มีนะครับ แต่อันนี้เป็นผู้ที่ส่งตรงจากสวนมานะครับวิ่งตรงจากจันทบุรี วิ่งตรงจากระยองเลยครับ ส่งตรงถึงตลาดไทนะครับ ตลาดค้าผลไม้ฤดูกาลนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นตลาดกลางค้าทุเรียนส่งออกใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ มารับชมบรรยากาศนะครับ คึกคักมากมายนะครับ ตลาดค้าทุเรียนนะครับ หมอนทองของแท้ที่ใหญ่ ที่สุด ในโลกนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับนี่ครับ จำหน่ายทุเรียนหมอนทองนะครับนี่ครับ เป็นหามท้ายรถนะครับสุกท้ายรถนะครับ สุกท้ายรถนะครับ นี่ร้านทุเรียนเจ๊การนะครับ สาขาตลาดไทครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ แอดไลน์ก็ได้นะครับ เฟซบุ๊ก ก็มีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดต้องการทุเรียนสุกหามสวยลองนะครับสุกหามเบอร์สวยนี่เกรด เอ นะครับ สุดยอดมากครับมากันเป็นคันสิบล้อเลยครับนั่นสิบล้อนะครับ สิบล้อก็ประมาณสิบกว่าตันยี่สิบตันนะ ยี่สิบตัน ขายขายกันแบบ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะนี่ร้านน้องพลอยนะครับตลาดไท จำหน่ายทุเรียนคุณภาพดีนะครับนี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับร้านน้องพลอยตลาดไท เพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่ร้านพิเชษนะครับพอทอนะเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับมีป้ายไฟสวยมาก ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ